ประชารัฐพัฒนาชาติวันนี้พาคุณผู้ฟังไปติดตามเรื่องราวของน้ำนมถั่ว แต่เป็นถั่วห้าสีนะ
และ เกษตรอินทรีย์ด้วย
อ่า
นะผสมกลมกลืนกัน
ปกติเราก็จะคุ้นเคยกับน้ำเต้าหู้หรือน้ำนมถั่วเหลือง
ผมรับประทานทุกวันแต่ว่ามาด้วยกล่อง ยู เอส ที
อ่า แต่คราวนี้เขาเป็นถั่วห้าสีนะครับ แล้วที่สำคัญเขามีสูตรพี่เจี๊ยบ
ฮ่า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  อืมอืม
เขาบอกสูตรด้วยว่าสูตรของการทำน้ำนมถั่วห้าสีเนี่ยคือ
ใครอยากทำก็ไปทำได้เลยมี
ถูกครับ
สูตรมีขั้นตอนการทำนะเขาเปิดเผยอย่างเต็มที่
อืม ใช่ อ่า
เรื่องนี้ต้องคุยกับคุณสุมาลีWongkamchai เจ้าของธุรกิจน้ำนมถั่วห้าสีสวัสดีคร
สวัสัดีครับ
บ
สวัสดีค่ะ
อ่านจากผู้จัดการรายวันแล้วเริ่มจากกลับบ้านเพื่อจะไปทำงานชนิดใหม่
เออ หนีเมืองหลวงกลับต่างจังหวัด
ตอนนั้น ตอนนั้นอายุเท่าไหร่ครับ
ค่ะใช่ค่ะ
<laughs> ทำไมทำไมถึงหนีเมืองหลวงครับ
ตอน
ตอนตอนหนีตอนหนีเมืองหลวงไปเนี่ยอายุเท่าไหร่
อ๋อพอดี พอดีทำงานก็คือเหมือนกับทำงานนานแล้วค่ะ เป็นลูกจ้างนานแล้วเราก็น่าจะอยู่ตัว
ครับ อืม
<laughs> แล้วพ่อแม่ก็ก็แก่แก่ลง
อ่
อืม
ทุกวันอะไรเงี้ยค่ะทำ
า ครับ
ไร่ไม่ไหวก็เลยตัดสินใจกลับมาช่วยอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
จังหวัดเลยนะครับ
ค่ะ อยู่จังหวัดเลยค่ะ
ผมผมสันนิษ
แต่ว่าไม่ธรรมดานะครับ มีที่ดินตั้งร้อยกว่าไร่แน่อืม
พ่อพ่อแม่ทำไว้ค่ะก็เราก็มาต่อยอด
<laughs> คือคือถ้าผมอยากกลับบ้านบ้างตอนนี้หาสักสองตารางวายังหายากเลยนะครับ
ผม ผมผมก็อยากกลับ <laughs> ไป
ใช่ค่ะ
ไปอาสาเป็นพนักงานแล้วกัน
ตอนนี้ต้องพยายามรักษาที่ดินไว้
<laughs> ใช่ใช่อย่าไปขายให้เขาไปทำอะไรที่ไม่เข้าท่านะ
คุณสุคุณสุมาลีกลับบ้านไปหลายปีแล้วด้วยเหมือน
ค่ะใช่ค่ะ
<laughs> เออ
กันนะครับ แล้วก็ไปดูแลเรื่อง
ค่ะ
แล้วก็
ของพืชไร่
ผู้จัดการเขาก็บอกว่าคนอยากจะทำเกษตรอินทรีย์เกษตรกรเองก็ไม่ง่ายแล้วก็ทำแล้วเลิกล้มไปก็เยอะ
ไม่ง่ายอืม อืม
คุณสุมาลีฟันฝ่ายังไงตอนนั้น
ค่ะ ตอนนั้นก็พอดีที่บ้าน ปกติที่บ้านก็ก็จะทำทำอยู่ทำกินอยู่แล้วอะค่ะ
อ่าฮะ
ฮ่าฮ่าฮ่า
ไอ้ที่ปลูกของกินอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ
แต่ว่าจะแบบใส่เห็นเพื่อนบ้านอย่างเงี้ยค่ะส่วน
อืม
อืม
มากเขาจะใส่ปุ๋ยเคมีอะไรเงี้ยค่ะ
อ่าใช่
ฮ่า
เราก็
ยาฆ่าแมลงด้วยนะ
ปกติที่ดินก็งามอยู่แล้วแหละแต่เห็นเขาใส่เออก็เอามาใส่อะไรเงี้ย
อืม
<laughs> พ่อแม่
เอา
เราก็เลยมีความคิดว่าพอพอกลับมาอยู่บ้านใช่ไหมคะ
อ่าฮะ
ก็เอแล้วเรามาเรียนรู้เรื่องเศรษฐกิจพอเพียงอะไรนี้ด้วยอะค่ะ
ครับ
แล้วเราก็มาคิดว่าสารเคมีพวกปุ๋ยพวกอะไรเงี้ย
อืม
มันกินแล้วมัน รู้สึกว่ามันทำลายสุขภาพอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
ก็บางคนก็เจ็บออดออดแอดแอดอะไรประมาณเนี้ย
อืมอืม
เราก็เลยเออเราก็กันกันที่อะค่ะ ไม่ได้ทำหมดทั้งร้อยไร่นะคะ
อ๋
<chuckles>
เราก็ก็กันกันที่อะค่ะ
อ ฮะ
ครับ
กันที่ไว้ส่วนหนึ่งที่ทำแบบว่าเอาเราลองทดลองแค่นี้ก่อนนะปีนี้ก็คือทดลองว่า
อืม
เราทำแบบเกษตรอินทรีย์เลย
ฮ่าฮ่า
อืมอืม
เราก็ใช้แบบพวกน้ำหมักพวกอะไรเงี้ยค่ะมา
ฮ่าฮ่า
ครับ
มาทำดูซิว่าจะเป็นยังไง แต่ก็ปรากฏว่าตอนแรกก็ขัดแย้งกับพ่อแม่อยู่
อืม
พ่อแม่ก็บอกทำแล้วมันจะได้อะไร
มา
มันคือผลผลิต
เออมัน
เออ
มันลดลงครึ่งต่อครึ่งเงี้ยค่ะ
ฮ่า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 
มันจะคุ้มกันไหมไม่ไม่ฉีดยาฆ่าแมลงเลยแมลงก็มาสิอย่างเนี้ย
ค่ะใช่ ใช่ค่ะใช่
อา
แล้วรอบๆก็ยังไม่มีใครทำแบบนี้ด้วยอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็จะทำแต่อ้อยทำแต่อะไรที่ใช้เคมีเยอะๆอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อืมอืม
แล้วเราก็ก็เลยอ่ะสู้กับพ่อแม่พอดีมีน้องสาวช่วยกัน
<laughs>
<laughs> กับแม่
ครับ
แม่ก็อ่ะอ่ะก็ลองอย่างเงี้ยค่ะ ก็
อา
ก็ลองก็ทำมาเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ
ฮ่า
ครับ
ก็จนแบบว่าคือเหมือนกับที่ที่ดื้อทำนี้เพราะว่าอ่ะอย่างน้อยเราปลูกเงี้ย
อืม
เรากินเข้าไปเราก็รู้สึกปลอดภัยอย่างเงี้ยค่ะ
อา
แล้วก็ก็เลยทำเนี่ย อย่างปลูกถั่วปลูกอะไรที่เป็นของกินเงี้ย
ครับ
เราจะไม่ใส่ เพราะเรากินเอง เราไม่ได้เอาไป
อา
ฮ่า
ขายบางที
เออ
ถ้าเราจะเอาไปขายเป็นเหมือนกับ ตลาดอะเขาจะซื้อแบบพวกเคมีพวกอะไรแบบสวยๆอะไรเงี้ยค่ะ
อื
ฮ่า
มๆๆ
แต่พอของเราเอาไปมันจะไม่สวยเท่าเขาใช่ไหมคะเพราะ
ฮ่า ฮ่า
ครับ
มันแบบไม่ได้มีสารอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋
อืมอันเนี้ยแหละผม
เราก็เอา
อ
ผมว่าเป็นวิธีคิดที่
ปลูกปลูกกินก่อนเงี้ยค่ะ
ที่น่าสนใจคือความเป็นเกษตรกรบางทีเราก็บอกไม่เป็นไรเราเราทำแล้วเราก็ขายคนอื่นเราไม่ได้กินเองนี่ไม่เป็นไรซึ่ง
แต่อย่างนั้นอย่างนั้นไม่รับผิดชอบ
เออมันต้องต้องรับผิดชอบด้วยกัน
ค่ะเยอะบางทีก็มีเยอะค่ะหนูก็เจอแต่ความคิดของคนมันไม่เหมือนกันนะคะอย่างบ้านห่
ใชๆ
ใช่ใช่ใช่
นูเนี่ย คือเราทำเราคิดว่า
อืม
อ่ะเราทำเรากินก่อน
อา
อืม
ถ้าเหลือถ้าเหลือเราเราค่อยขายอย่างเงี้ยค่ะ
อ
ดีดีคิดดี
บ้านจะ
า
คิดดี
เป็นแบบนี้ค่ะ
ใช่ครับใช่ครับเราใช้เวลานานไหมในการยืนยันสิ่งที่เราคิดแล้วได้รับความยอมรับจากทั้งพ่อแม่เราคน
อ่า เออ
ก็ก็ก็นานหลายปีเลยค่ะตอนแรกน้าน้าที่แบบน้าผู้ชายที่ช่วยกันทำเนี่ย
รอบข้าง อืม ครับ
แกจะแบบไม่เชื่อมั่นเลย
อืม
อืมๆ
แกจะแบบอุ้ยนู่นนี่นี่ค้านตลอดดูกับน้องก็อ่าหัวชนกันเลย
อืม เออ
<laughs> ค้านเหมือนกันก็ลองดูลองดูอะไรเงี้ยจนทุกวันเนี้ย
เออ ครับ
นั่น
น้านี่จะยิ่งกว่าพวกหนูอีก
นั่นเป็นเรื่องเมื่อ
อ๋อ
แกจะทำน้ำหมักทำอะไรแกเป็นผู้ชายแกจะแรงเยอะใช่ไหมคะ
กี่ปีมาแล้วครับ
<chuckles> เออ
ก็ไปขนนู่นขนนี่มาทำปุ๋ยทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ๆอาตอนแรกมันยังเคยชินกับวิธีการเก่า
เรื่อง เรื่องในจังหวะนั้นนี่ผ่านมากี่ปีแล้วครับ
ค่ะใช่ จังหวัดก็หนูกลับมาจาก กรุงเทพก็น่าจะตั้งแต่ปี ปีห้าสี่อะค่ะ
อ๋อก็สิบเอ็ดปีแล้วเนาะอืม
โอ้โฮสิบกว่าปีแล้ว สิบปีสิบเอ็ดปีเนาะ
ค่ะใช่ค่ะ
อืม
อืม
ใช่ค่ะ
อา
แสดงว่ากระแสอินทรีย์เดี๋ยวนี้ดีขึ้นกว่าแต่ก่อนเยอะเลยเนาะ
ใช่ค่ะตอนนี้ทุกคนก็เริ่มหันมาใส่ใจเรื่องสุขภาพมากขึ้น
อาใช
ฮ่าฮ่า
ก็หัน
่ๆ
ฮ่า
มาหันมาทำแบบอินทรีย์อย่างบางคนก็กันออกมาทำอ่ะก็ชักชวนกันในในหมู่บ้านเนี่ยค่ะ
ฮ่า
อืมๆ
พวกหนูกับน้องก็จะเป็นเหมือนกับมีตั้งกลุ่มเกษตรอินทรีย์ในชุมชนเนี้ยค่ะ
อา อันนี้แหละเป็นการรวมกลุ่มด้วย
แล้วก็ชวนกันมาท ชวนกันมาทำก็เอาสักถ้าอย่างไม่ไหวจริงๆก็คนละครึ่งงานก็ได้อะอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า อ่าอ่าอ่า
อืม
ค่ะก็คนละครึ่งงานลองทำดูลองปลูกที่เรากินทุกวันเนี้ยค่ะ
ครับ
ก็คือปลูกของกินที่เราต้องกินอย่างน้อยข่าตะไคร้ใบมะกรูดใบกะเพราโหระพาอะไรเงี้ยค่ะ
อืมอืม
เราก็ปลูกอย่างละน้อยๆก่อนเงี้ยค่ะ
ครับตอนนี้เท่ากับว่าหนึ่งร้อยไร่ของเราพอตั้งแต่เริ่มต้นมันก็ไม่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 ได้เยอะถึงวันนี้เยอะขึ้นแล้วไหมครับหมายถึงการขยายพื้นที่ที่เป็นเกษตรอินทรีย์เนี่ย
ก็ตอนนี้ก็เราก็ การแบบเหมือนกับสวนที่เราเป็นสวนหลักก็คือตัวนี้มันเป็นสวนยางใช่ไหมคะ
อืมอืมอืม
เราสวนยางนี้เราก็คือไม่ได้ใช้เคมี
อ่าอ่า
เราก็พยายามจะไม่ใช้เคมีแล้วก็ กันพื้นที่ที่เป็นสวนอ่ะตอนนี้เราก็แบ่งที่ทำเป็นเอาผลไม้ไปลงก็จะมีอยู่ประมาณ
ครับ
สี่ไร่ค่ะ
โอ
ที่ทำเป็นสวนผล้ไม้แล้วก็ปลูกแบบผสมผสาน
อ่า
ก็เอาสมุนไพรไปลงไม้ผลไปลง
อ่า ครับ
ไผ่ไปลงอะไรที่เรากิน
อ่า
เราคิดว่าเราจะกินเนี่ยเราก็เอาไปปลูกไว้อย่างเงี้ยค่ะ
อืมเอาแล้วถั่วนี่มายังไงครับ
ถั่วถั่วนี้เราจะปลูกเป็นพืชหลังนา
อ๋
อ๋อ
ส่วนมากเราจะเป็นพืชหลังนาหลังจากที่เราเอาข้าวเกี่ยวข้าวแล้วเงี้ยค่ะ
อ ครับ
อ่า
เราก็จะไปปลูกแต่คือถั่วนี่มันจะปลูกทั้งไร่ก็ได้คือตอนฝนอย่างเงี้ยค่ะประมาณเดือนเจ็ดเดือนแปดอะไรเงี้ยค่ะก็จะลงถั่วได้เหมือนกัน
อืม ครับ เหมือนเสร็จแล้วก็ไถกลบเป็นโปรตีนให้กับดินด้วย
ค่ะใช่แล้วก็จะลงเป็นถั่วหลังนาได้ด้วยอย่างเงี้ยค่ะคือ
อ่า อ่า
แล้วเรา
มันเหมือนจะปลูกได้สองรอบเงี้ยค่ะ
อ่า
แล้วเราขายได้เยอะไหมครับ
ครับ
ขายได้เยอะไหมก็คือ อย่างพวกหนูเนี่ยคือเราจะไม่เน้นแบบว่าเป็นธุรกิจขนาดนั้นนะคะ
อ่า
คือเราก็ปลูก <laughs> คือว่าทำแบบอินทรีย์เนี่ยคือจะบอกว่ามันไม่ได้ปริมาณเยอะขนาดจะเป็นตันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เป้าหมายหลักทำทานเอง อ่าฮะอ่าฮะ
อ่า
อ่าค่ะใช่เราก็ปลูกแล้วก็ได้ไม่เยอะมากเพราะเราปลูกอย่างละหน่อยเพื่อเหมือนกับเป็นเอาเก็บพันธุกรรมไว้ไงค่ะแล้วก็ปลูกต่อด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อ่า อ่าอ่า
อ่า
ครับ
เพื่อจะได้ไม่สูญอย่างเงี้ย
อ่า
อ่าเหมือนเหมือนกับตอนนี้ที่ที่ปลูกถั่วนี่คล้ายๆกับนอกจากเรื่องของปรับปรุงสภาพดินแล้วปลูกไว้ทำกินเองเป็นหลักเลยนะ
ค่ะ แล้วก็ปลูก ค่ะใช่
อืม
ค่ะใช่เพราะบางทีก็
เออ แล้วมันมายังไงสูตรสูตรห้าสี
สูตรห้าสีใช่ไหมคะก็คือ
ครับ
ปกติอ่ะจะไปซื้อน้ำอย่างน้ำเต้าหู้อะไรเงี้ย
อ่าอ่าอ่า
อ่า
เออเราก็ชอบกินอยู่เขาทำน้ำเต้าหู้ถั่วเหลืองอะไรเงี้ยเราก็ไปชิม
ใช่ครับ
แต่แล้วที่เราไปกินแล้วเอ้ยเราก็ทำถั่ว แต่ก่อนทำไม่เป็นเลย <laughs> น้ำเต้าหู้อะไรเงี้ยแต่อุ้ยเราก็ก็อยากกินนะอะไรเงี้ยพอไปซื้อตลาดบางทีกินไปกินแล้วมันทำไมมันมันไม่อร่อยอย่างเงี้ย
อ่า เออเออเออ
เราก็เลยเออเราก็มีถั่วเราเราลอง search หาข้อมูลซิว่าเขาทำกันยังไงแล้วก็มาลองทำแล้วเอาถั่วที่เราปลูกเองเนี่ยค่ะ
ครับ
มาทำทีนี้เออมันก็ก็รสชาติก็ดีกว่าที่เราไปซื้อนะอะไรเงี้ย
อืม
อ่า
เราก็มาคิดว่าเอ๊ะทำไมเราถั่วเรามีตั้งหลายอย่างเนี้ย
อืม ครับ
เราลองทำอะไรที่มันต่างออกไปดูซิลองเอามา
เออ
ทำห้าอย่างเนี้ยเอามาทำเป็นน้ำถั่วห้าสีน้ำเต้าหู้เป็นเขาเนี่ย
เออ
เออ
รสชาติมันจะเป็นยัง
ฮ่าฮ่าฮ่า
คือมันก็น่าแปลกถั่วมีตั้งเยอะแยะทำไมเขาทำแต่ถั่วเหลือง
ไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะใช่แล้วก็เออถ้าเกิดเราทำได้มันก็จะสร้างมูลค่าให้กับถั่วที่เราปลูกแทนที่เราจะ ขายให้เขาเป็นกิโล
อ่า
แล้วเอามาทำเป็นอย่างเงี้ย
ครับ
เพิ่มมูลค่าให้ของเราด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
อืมอืม
แล้ว แล้วเราก็ขายเป็นนมถั่วห้าสีด้วยเลยใช่ไหมครับ
ค่ะใช่ค่ะ ก็จะทำเป็นน้ำนมถั่วห้าสี แล้วเราก็จะขายเป็นเม็ดถั่วด้วยค่ะ เป็นกิโลเงี้ย
อ่าอ่า
ถ้าใครซื้ออย่างบางคนจะซื้อไปต้ม
ส่วน ฮะ
ไปหุงใส่ข้าวไปอะไรเงี้ย ซื้อเป็นกิโลครึ่งกิโลเราก็ขายอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วเป็นนมนี่มันจะอยู่ได้หลายวันไหมครับ
ครับ
ถ้าเป็นนมถ้าเป็นที่ที่หนูทำเองเนี่ยนะคะ
อืม
ฮะ
ก็คือทำสูตรใหม่ๆเนี่ยหนูจะเก็บใส่ตู้เย็นหนูก็ทดลองเก็บดูค่ะว่ามันจะได้นานแค่ไหนเพราะเราไม่ได้ใส่สารอะไรใช่ไหมคะ
ฮ่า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 
อืม
ก็จะได้ประมาณสี่วันค่ะ
อ๋อ
อืมโดยไม่ได้ใส่สารกันบูด
เก็บใส่ตู้เย็นทำเสร็จจะใส่ตู้เย็น
เพราะฉะนั้นคนก็ต้องมาซื้อ
ค่ะใช่ แต่มีลูกค้าที่เขาซื้อไป
ฮะฮะ ฮะ
อืม
เพราะอย่างพวกหนูเนี่ย จะไปขายที่พิพิธภัณฑ์เกษตรเฉลิมพระเกียรติตลาดนัดเศรษฐกิจพอเพียงอะค่ะ
อ่า ฮะ
ครับ
ทุกเดือนเนี่ยค่ะ
ครับ
ลูกค้าก็จะแบบว่าเขาก็จะมาซื้อไปเลย ทีละสิบยี่สิบทีละสิบกว่าขวดเนี่ยค่ะ
อืมฮึ
ก็เอาไปใส่ช่องฟิตไว้ ตอนอันนี้พวกหนูก็ไม่รู้
อ๋อ
อ๋อ
นะคะแบบ
ใส่
อ๋ออ๋อ
ลูกค้ามาบอกเองบอกว่าเอาไปใส่ช่องฟิตไว้
ช่องฟิตจะได้นานกว่าเนาะ
เวลาเขา
อืม
เออ
จะทานเขาก็ออกมาตั้งไว้ให้มันละลายแล้วเขาก็ทานรสชาติอะไรเหมือนเดิมเขาว่าอย่างนี้พวกหนูก็เลยเออ
อืม
อ๋อ
พวกหนูก็ยังไม่เคยทดลองแบบนั้นพอดีลูกค้ามาบอก
อืมอืม
ฮ่า
อ่าลูกค้า
อืม
ฮ่าฮ่า
ก็ <laughs> เขาบอกเขาจะได้กินทุกวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ฮ่าฮ่าฮ่า
ใช่ใช่ใช่เหมือนน้ำมะนาวเหมือนกันเอาไปแช่ช่องฟรีซแล้วเก็บไว้ใช้ได้แบบ
ใช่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 
ค่ะ
โอ้นานเหมือนกันนะ
ค่ะใช่ค่ะ
เออ
ก็เหมือนอาหารทะเลเราแช่ช่องฟรีซก็ยังกินยังก็เอามากินได้อีกตั้งหลายเดือน
ครับ ผมผมถามอีกสองข้อพอมันเป็นถั่วห้าสีรสชาติมันมันมันเทียบกับน้ำเต้าหู้ทั่วๆไป
ค่ะ
เออมันต่างกันยังไงบ้าง
มันเป็นยังไงกับคุณประโยชน์ของมัน
รสชาติ รสชาติใช่ไหมคะ ก็คือมีลูกค้าถามเหมือนกันค่ะว่า
อืม
มันต่างจากอย่างนี้ยังไงหนูก็บอกว่า ถ้าสังเกตก็คือสังเกตแค่สีค่ะ
อ่า
ฮ่า
ถ้าเป็นถั่วเหลืองอย่างเดียวเนี่ยสีเขาจะขาว
ครับ
ฮ่า
อืม
ขาวไปเลยนะคะ เหมือนน้ำนม แต่ของหนูมันเป็นถั่วห้าอย่างใช่ไหมคะ เนื้อถั่วแต่ละถั่วมันจะ
อืม มีสี
อย่างเนื้อถั่วแดง ถั่วเขียว
อ่า
ฮ่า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 
เนี้ย เนื้อถั่วมันจะจะแน่น มันจะข้น
อืม
อืม
แล้วแล้วถั่วดำอีกเนี้ยค่ะ
ก็ออกมาเป็นส
แล้วถั่วลิสงก็
ี
สีขุ่น
ก็เอามามิกกัน
สีน้ำตาลเทา
แล้ว มันจะทำให้เข้มข้นขึ้นค่ะ
ๆเออเออ
แล้วสีมันก็จะออกคล้ำๆหน่อยอย่าง
ฮ่า
ครับ
ฮ่า
เงี้ยค่ะ
ฮ่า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 
เหมือนมันออกขุ่นๆหน่อยนะเออ
ค่ะ ใช่ใช่
แล้วคิดยังไงถึงเปิดเผยสูตรและขั้นตอนการทำคิดยังไงบ้าง
อืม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 
คิดยังไงก็คือเหมือนกับว่าพวกหนู เน้นในเรื่องทำอยู่ทำกินด้วยใช่ไหมคะ
อื
แล้ว
ฮ่า
ม
ก็พอดีว่าได้ไปที่ตลาดนัดเศรษฐกิจพอเพียงของพิพิธภัณฑ์เกษตรเฉลิมพระเกียรติ
ฮ่า
ก็คือในตลาดเนี้ย
ครับ
ก็ไม่เน้นการขายอะไรมากมาย เพียงแต่แค่เหมือนกับให้เราไป เผยแพร่ความรู้ ให้กับลูกค้าด้วย
อืม
แล้วก็เผื่อใครเขาจะไปทำกินอะไรเงี้ย แล้วก็เหมือนกับว่าพึ่งพาตนเองได้อะไรเงี้ยค่ะ
ครับ
ฮ่าฮ่า
ก็เน้นให้ความรู้ด้วย
อืม
แล้วก็ให้ เหมือนกับได้ขายของด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
อ่าอ่าอ่าไปต่อยอดไปสร้างรายได้สร้างอาชีพได้ด้วย
ค่ะใช่ค่ะ
อ่าต่อต่อหนึ่งขวด
เหมือนกับถ้าทุกคนที่ไปงานตลาดนัดที่พิพิธภัณฑ์เงี้ย
อ่าอ่า
เหมือนกับคุณได้ซื้อสินค้าแล้วอ่ะคุณอยากรู้อะไรคุณก็สอบถามเราเราก็สามารถให้องค์ความรู้คุณได้อะไรเงี้ยค่ะ
อืม
ครับ
อย่างปลูกถั่วเงี้ยเป็นยังไงต้นมันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ ราคาขายต่อหนึ่งขวดหลังจากที่ผ่านกระบวนการทำต้มมาเรียบร้อยเดี๋ยวค่อยถามสูตรกันนะคือเสร็จแล้วเนี่ยเอามาเป็นหนึ่งขวดแล้วขายกันยังไงครับราคา
เออ
ถ้าขายปกติ ผมก็จะขายถ้าเป็นขวดใช่ไหมคะแล้วก็แช่เย็นเงี้ยค่ะพร้อมดื่มได้เลยเงี้ยค่ะก็ขวดละสิบห้าบาทค่ะ
อ่า ครับ อืมก็ไม่แพงนะ
ขวดนั่นประมาณกี่ซีซีนะฮะ
ค่ะ ขวดหนึ่งก็สองร้อยยี่สิบซีซีค่ะ
อ๋อสองร้อยยี่สิบซีซีเออ
อืมกำลังพออิ่ม
ค่ะ ค่ะ
ก็ไม่มาก
<laughs>
<laughs>
อ่า
ไม่ไม่เยอะมากเพราะว่าถ้าทานแล้วมันจะอยู่ท้องมาก
ไม่มาก เออ ครับแต่น่าจะประโยชน์
อ๋อ อ๋ออ๋อ
ค่ะ
เยอะนะเพราะว่าอุดมไปด้วยโปรตีนจากถั่วหลายชนิดหลายสีด้วยเนี่ย
ค่ะใช่ค่ะ
อืมสูตรอ่ะทีนี้
เพราะว่าถั่วแต่ละชนิดก็จะบำรุงไม่เหมือนกัน
เอาบอกสูตรกับขั้นตอนซะหน่อยถ้าผู้ฟังเผื่อจะได้เอาไปทำ
ใช่ครับ บอกสูตรกันหน่อยบอกสูตรกันหน่อยพอคร่าว
ค่ะสูตรนี้ก็คือตอนแรกพวกหนูก็ลองผิดลองถูกกันเหมือนกันว่าเพราะว่ามันถั่วห้าอย่างอย่างเงี้ย
ต่อ
ๆอ่า
ถ้าเราจะมาทำอ่ะเราจะใส่เท่ากันหมดอย่างเงี้ย
อ่า
ก็เคยลองมันไม่ได้มันรสชาติมันมันไม่โอเคอย่างเงี้ยเราก็ปรับจนตอนเนี้ยเออลงตัวละแบบเนี้ยเออลูกค้าก็บอกโอเคอย่างเงี้ยค่ะ ก็สูตรห้าอย่างถั่วห้าอย่างเราจะเน้นถั่วเหลืองจะเยอะหน่อยอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าฮะ ก็คือ
ถ้าเราทำสูตรของหนูก็คือถ้าสูตรเต็มใช่ไหมคะถั่วกิโลนึงสมมุติว่า
ครับ อืม
กิโลนึง
อืมอืมอืม
เราใช้ถั่วห้าอย่างเนี่ยกิโลนึง
ครับ
แล้วก็จะเป็นถั่วเหลืองหกขีด
อ่า อ่า
ก็นอกนั้นสี่อย่างก็จะมีถั่วแดงถั่วเขียว
ถั่วดำ
ถั่วดำ
อืม
ค่ะถั่วลิสงแล้วก็จะใส่อย่างละขีดก็มารวมกันก็จะเป็นหนึ่งกิโลใช่ไหมคะ
ถั่ว ลิสง อ๋อ
ค่ะ
อย่างละสองขีด
อ่าอ่าอ่า เฉพาะส่วนเฉพาะถั่วเหลืองสองขีด
เฉพาะถั่วเหลืองเนี่ยหก
อ่า
อ่า
ขีดค่ะ
อ
อ๋อ
แล้ว
่า
อ๋ออ๋อ
ก็ ถั่วเขียวถั่วแดงถั่วดำถั่วลิสงอย่างละหนึ่งขีดก็จะรวมเป็นหนึ่งกิโล
อย่างอย่างละ อ่าอ่า อ
ห้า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 
ื ม
ค่ะใช่แล้ว
คือคือถั่วเหลืองยังเป็นพระเอกอยู่ตอนนี้
ค่ะใช่ค่ะเพราะว่า
<laughs> อ่า
ถ้าเราใส่เท่ากันหมดเนี้ยค่ะ
ครับ
มันจะข้นเกินแล้วมันจะทานไม่อร่อยค่ะ
อ๋อ อ๋ออ๋อ
อ่าอ่า
ใช่
อ๋อ
อ่า
เพราะว่าเนื้อถั่วพวกนั้นอ่ะมันจะเนื้อแน่นกว่าถั่วเหลืองถั่ว
อ่า ครับ
ห้า
เหลืองเขาจะเนื้อหลวมเนี้ยค่ะ
อืมอืมแล้วต้องยังไงต่อครับ
ก็เราก็จะหนูจะแบ่งถั่วเหลืองนี้จะจะแช่ต่างหาก
อืม
แล้วถั่วอีกสี่อย่างก็จะรวมกันแช่ค่ะ
หมายถึงแช่น้ำไว้
ค่ะแช่น้ำไว้ก่อนเราแช่เราก็ล้างทำความสะอาดเหมือน
อืม
ล้างแล้วก็รินน้ำทิ้งใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วถั่วที่เนื้อแน่นอย่างพวกถั่วสี่อย่างนะคะหนูก็ต้มน้ำอุ่น
อ่า
ต้มน้ำอุ่นแล้วก็เอามาลง
อืมฮึ
กวนกวนกวนสักพักหนึ่งแล้วก็ค่อยเติมน้ำเย็นเพื่อที่ว่าถั่วที่มันเนื้อแน่นน่ะ
อืม ครับ
เนื้อมันจะได้สุกทั่วถึงที่บางคนบอกว่าทำไมซื้อถั่วไปแล้วมันต้มนานสุกอะไรประมาณนี้ค่ะ
อืม อ๋อ อ่าอ่าอ่า
ก็คือถ้าทำแบบเนี้ยมันจะช่วยให้ถั่วน่ะ
ครับ
สุกง่ายขึ้นเนี้ยค่ะ
สุกโดยทั่วถึงอ่า
ค่ะใช่
ครับ
แล้วก็ถั่วเหลืองแล้วก็ ล้างทำความสะอาดแล้วก็แช่ใช้น้ำธรรมดาค่ะแช่เหมือนกัน
ครับ
แล้วตอนก่อนที่เราจะไปทำน้ำเต้าหู้ใช่ไหมคะ
อ่าฮะ
ถ้าอย่างประมาณถ้าใครเอาแช่นานขนาดไหนหนูก็เอาแบบที่ไม่ต้องกังวลเลยก็คือแช่ทิ้งไว้คืนหนึ่งเช้ามาแล้วก็มาล้าง
หนึ่งคืนนะโดยปกติเลยอ่า
ห้า ห้า
ล้างทำความสะอาดค่ะ
ครับ
อย่างสูตรของหนูเนี่ยถั่วเหลืองเนี่ยหนูก็จะพยายามล้างปอกถั่วเหลืองเขาจะมีปอกใช่ไหมคะ
อืมฮึอืม
ห้า
ที่เวลาล้างเราพยายามเอาออกให้ได้เยอะที่สุด
ฮึ ครับ
ค่ะเพราะว่าถ้าถ้าถ้ามันไม่เอาออกใช่ไหมคะมันจะทำให้ให้กลิ่นหืนนั่นแหละค่ะ
อ่า อืมอืม
ใช่
อ่ากักไว้ก่อนแค่นี้เดี๋ยวใครอยากรู้ต่อให้ไปสอบถามกัน
แล้วก็ล้างออกเสร็จแล้ว
ห้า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 
<laughs> อ่า
ค่ะค่ะได้ค่ะ
ถ้าจะขอความรู้คุณสมาลีขอความรู้ขอได้ที่ไหนอย่างไรครับบอกกันหน่อย
ค่ะ อ๋อก็ตามเบอร์โทรก็ได้ค่ะส่วนมากก็จะมีก็จะมี
อ่า
Facebook หรือโทรมาก็ได้ค่ะ
ครับ
ก็จะเป็นเบอร์โทร ศูนย์แปดเจ็ด
ครับ
ครับ
สามหกศูนย์เจ็ดหกสองสี่ค่ะ
อ่า อ่านี่เบอร์โทร
ก็ add ไลน์เบอร์นี้เลยก็ได้ค่ะ
อ่ามีไลน์ด้วยจากเบอร์โทรแล้วมี
อ่า
Facebook ด้วย
ค่ะมี Facebook ด้วยค่ะ Facebook ก็ Sumalee Wongkamchai ตัวนี้เลยค่ะภาษาอังกฤษค่ะ
โหตรงตามตัวเลยนะเป็นภาษาอังกฤษนะครับ
ค่ะ
อ่าสำหรับ
ค่ะใช่
ครับผม
คุณผู้ฟังที่สนใจนะครับไปหาสูตรเพิ่มเติมได้เบอร์โทรศัพท์บอกกันอีกที
ค่ะ
ศูนย์ แปด เจ็ด สาม หก ศูนย์ เจ็ด หก สอง สี่ Facebook คุณสุมาลี search ปุ๊บขึ้นปั๊บเหมือนกันแล้วก็ขอความรู้
ค่ะใช่ค่ะ
กิจการดีๆก็เจริญรุ่งเรืองนะครับคุณสุมาลีคร
กัน
ค่ะ
ับ
ค่ะ
เดี๋ยวจะแอบไปติดตามรับทานครับ
ครับสวัสดีคร
ค่ะได้
ขอบคุณมากๆ
ับ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ